เอ้าให้เราวะ
ถ่ายตั่ว เฮ็ดหยังอยู่คัน <laughs>
เดี๋ยวเราก่อนครับ สวัสดีครับ เครื่องสับมะละกอตราแวววาวครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดี TE 2022ครับ เครื่องนี้ การใช้งานครับ ใช้งานสวิตช์จะอยู่ด้านหลังครับ สวิตช์แล้วก็สายไฟต่อเข้ากับปลั๊กพ่วง ปิดเปิดตรงนี้นะครับ ปิดเปิดก็คือใช้งานเลยรุ่นนี้ คลิปนี้ จะดูขีดความสามารถของเครื่องนะครับ จะใช้กับมะละกอเบอร์สวยครับ2แถว แล้วก็ใช้กับมะละกอกลม แล้วก็ใช้กับเบอร์รอง3แถว แล้วก็ใช้กับลูกกลมครับ แบบเป็นเรียวยาว ดูว่าแบบไหนเส้นออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ตามคลิปเลยนะครับ ลองกับลูกกลมก่อนนะครับ เปิดสวิตช์พร้อมใช้งาน อันนี้คือลูกกลมครับ จะมีลงมานิดหน่อยนี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเป็น3แถว เวลาเข้าเอียงลงข้างล่างครับ แล้วก็ดันเข้าไป ดันเข้าไป ครับ อันนี้เป็นเบอร์รองครับ3แถวเส้นออกมา ใช้ได้ครับ ใช้ได้ทุกแบบนะครับมะละกอ ตัวนี้จะถูก จะราคาถูก ดูว่าเส้นจะเป็นยังไง เวลาช่วงมะละกอแพงแล้วก็ใช้ลูกแบบที่ถูกเครื่องก็ทำได้ครับ
ไอ้เครื่องนี้ลูกค้าสั่งไอ้เส้นใหญ่บ่ แล้วแต่ลูกค้าสั่งเส้นได้
ครับ หน้าตาของเส้น เส้นนี้เอาตามใจลูกค้าเลยครับ ลูกค้าชอบเส้นใหญ่เส้นหนาเส้นเล็กเส้นบางสั่งได้ครับ อันนี้เบอร์สวยครับ ดำเนินเบอร์สวย นี่ครับ ออกมาก็ หน้าตา ไม่ต่างกันมากครับแต่ละแบบก็สามารถใช้ได้ทุกแบบครับ มะละกอลูกเล็กลูกใหญ่เข้าได้หมด ครับ ตัวสองแถวผ่าสี่ครับ ตัว เบอร์ไอ้กลมนี้คือผ่าครึ่ง สามแถวผ่าครึ่ง ส่วนลูกยาวไม่ต้องผ่าครับเข้าเป็นลูกเลยครับ เพราะว่าพวกนี้มันไม่ค่อยมีเม็ดนะครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ